ทุกคนทักทายกัน <laughs> ยามเย็น ตอนนี้จะ5 โมงแล้ว ประมาณเนาะอเล็ก ไปไหน
ไปข้างนอกกิน Sushi ทุกคน
วันนี้กิน Sushi เหรอ เหรอ อยากกิน Sushi
ครับ
แมทธิว กำลังแข่ง มีแข่งตอน เดินทางตั้งแต่เช้าตามที่บอกจากเช้า มีแข่งตอน4 โมงเย็น
ใช่
<laughs> กว่าจะแข่งเสร็จ ก็ กลับบ้านประมาณ4-5 ทุ่มจ้ะแมทธิว
อือฮึ
ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องกับข้าวเพราะว่าทีมจัดหากับข้าวให้กินเนาะ เราก็ วันนี้อเล็กอยากกิน Sushi อะทุกคน
ครับ
แล้วทีนี้พ่อ เขาไม่ใช่สไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
<laughs> เขาไม่ใช่สไตล์แบบกิน Sushi ไง
อืม
ก็เลยบอกพ่อว่า มีต้มยำไก่วันนั้น
ครับ
แล้วก็มีข้าวเหนียว
ใช่
ก็ให้พ่อกินไป <laughs> ส่วนเราก็จะไปหากินอะไรนิดๆหน่อยๆจ้ะ
นิดๆหน่อยๆ ครับ
นั่นแหละ ไปร้าน Sushi ร้านเดิมที่เราเคยกิน มันก็จะแซ่บอยู่
ครับ
เออ วันนี้อเล็กจะเลี้ยงแม่
ครับ
<laughs> วันนี้อเล็กจะเลี้ยงแม่ แม่บอกว่าอเล็กเลี้ยงแม่ใช่ไหม ใช่
อืม
<laughs> ไปทุกคน
อืม
เข้ามาในร้านก็ดูเมนู Sushi ว่าจะกินอะไร จริงๆเขามีหลากหลายเมนูมากทุกคน เนาะก็เลือกเอา นี่ที่แม่บอกเทมปุระ <laughs> เทมปุระ10 ชิ้น เออ ก็ดูเมนูไปเรื่อยๆจ้ะว่าอยากกินอะไร ถามอเล็กว่าอยากกินอะไร อยากกินแบบเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยน เล็กบอกไม่รู้แม่ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ก็ดูไปเรื่อยๆ ลูกค้าเขาก็เข้ามาเรื่อยๆจ้ะ เออ เราไปก่อนเราก็ น่าจะได้อาหารก่อน <laughs> ระวังว่า เพราะว่าลูกค้าที่เขาสั่งแบบGrab ก็มีเยอะมากเลยทุกคนเนาะ ก็เราก็หาไปเรื่อยๆจ้ะ เรากิน Sushi กับอเล็ก สั่งไปแล้วเขาบอกว่า รอ 30 นาที ขณะนั่งรอ Sushi มาเราก็ กินน้ำซุปที่เขามีให้บริการเองนะทุกคนก็ วันนี้กินน้ำซุปไม่เค็มเหมือนวันนั้นเลยทุกคนกินได้เรื่อยๆอ่ะมีต้นหอมแล้วก็มีสาหร่ายใส่ให้ด้วยเนาะก็อร่อยไปอีกแบบจ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> นั่นแหละก็นั่งรอ 30 นาทีก็ตอนแรกว่าอเล็กเราจะรอไหมหรือจะกลับไปกินข้าวที่บ้านอเล็กบอกแม่เรามาแล้วเราก็รอเถอะว่างั้น <laughs> เยอะ <laughs> น่ากินไหม
Ja.
เย็นทิพย์
Ja.
Japp.
Tack så mycket.
Åh, koselig. Tackar.
Hemma.
อร่อย <laughs> โอ้ deilig.
Man kan få ett
Vad sa du?
Rubben.
Mm.
Ben.
อันนี้ลีกฮะ
Ja.
แต่ยังพิษ Hvordan? Godt. กิน
Måste jag testa din soppa.
เหรออืม อร่อยใช่ไหม มันคืออะไร
Tart.
อืม มันมีอะไรในนี้
ทุกอย่าง นี่ทุกคน
เอานี้สิลูก
ก็ต้อง
หรือว่าไว้กินสุดท้าย
นั่น
ไปเลย เปลี่ยนกินของแม่ไหม
เอา
ไหนก็เอา
อืม
อร่อยไหม
เดี๋ยววันนี้สิ
อืม หมด
ทุกคน
น้องอร่อยไหม
อร่อยมาก
อิ่มแล้วเนาะ
ครับ
เออ
อิ่มแล้วตอนนี้
อิ่มแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เดินกลับบ้านทุกคน อากาศดีมากอ่ะ
ดีมากแต่6 ทุ่มไม่ใช่6 ทุ่ม รู้6 โมง
6 โมงเย็น
โมงเย็น
6 โมงเย็น เออ
6 ทุ่มเมื่อวาน
เฮ้ย ตี 5เมื่อวาน
อย่า เราจะไปดูเลย
อ่ะเดิน
ครับ
โอ้เสียง รถฉุกเฉิน
อย่า อันนี้มัน
อ่ะ
แม่ดูมองนะ
เสียงรถฉุกเฉินนี่ถ้าสมมุติว่า มีรถที่แบบขวางรถฉุกเฉินไม่ให้ไปถือว่าผิดกฎหมายนะทุกคนที่นี่ ก็คือ เขาจะพร้อมใจกันแบบว่า หลีกทางให้รถฉุกเฉินถ้า รถฉุกเฉินมีเสียง เอย เสียงหวอนี่เนาะทุกคน คือเขาจะหลีกทางให้เลยโดยอัตโนมัติ นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเราถือว่าเราผิดกฎหมายไงคนที่ขับรถอ่ะ เออ ทุกคน ถึงบ้านแล้ว นั่นแหละอเล็กก็จะไปอาบน้ำนอนแล้ว เพราะว่า ทุ่มหนึ่งก็จะหลับแล้ว <laughs> นี่แหละวัยรุ่นกำลังแบบว่า อยากเที่ยวอยากดื่ม อยากลองก็อย่างนี้แหละอเล็ก แม่ก็ไม่ห้าม แม่ก็บอกว่าอเล็กไปเลย ไปกับเพื่อนเลย อยากไปทำอะไรก็ไปทำไปทำในสิ่งดีๆ ไปพบเจอกันไปกินไปดื่ม ไม่ใช่แบบไปทำแบบว่า เป็นนักเลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เนาะเล็กเนาะ เออ แม่บอกว่าไปเลย ไปกับเพื่อน ฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าทุกคน บ๊ายบายจ้า